การเดินทางที่แสนยาวไกลของท่าน ที่เดิมจากสามัญชนสู่ชั้นฟ้าดวงดาว แต่ทุกวันนี้ก็กลับมาเป็นคนธรรมดาสามัญดังเช่นเคย หลังจากนั้นมา ก็ไม่มีข่าวเกี่ยวกับท่าน และเมื่อไม่นานนี้ โลกออนไลน์ก็มีการเผยแพร่และวิดีโอในชีวิตสามัญชนของท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ หลังลาออกจากฐานันดรศักดิ์ออกมาให้เห็นกันบางส่วน ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ซึ่งถือเป็นบุคคลที่ตกเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจมากที่สุด อดีตคือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศิริรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุราชกุมาร แต่ปัจจุบันคือสามัญชนคนเดินดิน หลังจากกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอลาออกจากฐานันดรแห่งราชวงศ์ มาฟังความคิดเห็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสตอบว่า ข่าวดีก็มี ข่าวไม่ดีก็มี ต้องแยกแยะกันเองว่าข่าวดีหรือไม่ดี ให้เราก็ไม่เคยโฆษณาตัวเองว่าดี หรือไม่ดี มันก็อยู่ที่พวกเราทุกคนตัดสินเอาเอง แต่สิ่งที่ขอก็คือ ขอให้เราชั่งใจให้ดี เป็นใช้ได้ ได้ข่าวก็ต้องถามว่าอะไรมันดี มีข่าวลบ มันไม่ดีก็ต้องดูว่ามันจริงหรือไม่ ก็เป็นของธรรมดาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรม ก็มีข่าวดี แม้แต่ใครก็ต้องพูดดีบ้าง ไม่ดีบ้าง เป็นของธรรมดา เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องใดๆทั้งนั้น ก็คนที่อยู่ก็เป็นคนตัดสินพิสูจน์เอาเองว่าเราดีหรือไม่ดี เด็กรุ่นใหม่ๆก็ดูเอาเอง แต่ขอให้เราเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ